วันนี้ก็จะพูดเรื่องความกตัญญู ความกตัญญูคืออะไร ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ได้มันต้องมีคนอื่นต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งอื่น ต้นไม้ต้นหนึ่งก็ต้องพึ่งดิน พึ่งน้ำ พึ่งอากาศ พึ่งแสงแดด นี่คือต้นไม้แต่ต้นไม้แม้แต่ต้นไม้จะมีชีวิตอยู่ได้ก็ต้องพึ่งสิ่งอื่น ขณะเดียวกันต้นไม้ก็ทำหน้าที่ตอบแทน สิ่งอื่นๆด้วยเช่นว่ามันก็ ดูดน้ำจากดินแล้วก็ปรุงอาหารแล้วก็คายไอน้ำนะกลับสู่บรรยากาศนะ แล้ววันหลังก็จะกลายมาเป็นฝนตกนะลงมาสู่ แผ่นดินนะกลายเป็นน้ำให้ต้นไม้อาศัยทีหนึ่ง ต้นไม้อาศัยอากาศนะ คาร์บอนไดคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศมาหายใจ เพื่อช่วยตัวเองเนี่ยปรุงอาหารได้มีชีวิตอยู่ได้เนี่ย ต้นไม้ก็ต้องคายออกซิเจนกลับสู่อากาศนะ คือต้นไม้ก็ต้อง ให้ประโยชน์แก่อากาศแก่แผ่นดินด้วยนะ ต้นไม้คายออกซิเจนแล้วเนี่ยสัตว์อื่น สิ่งมีชีวิตอื่นก็ได้ใช้ประโยชน์นะจาก ออกซิเจนที่ต้นไม้คายให้ก็คือสัตว์ต่างๆเนี่ย เอาไปใช้ในการหายใจนะแล้วก็ขับ คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาให้ต้นไม้อาศัยอีกนะเพราะนั้นนะ ต้นไม้จะอาศัยจะมีชีวิตอยู่ได้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งอื่นคือสัตว์นะเป็นต้น นะครับสัตว์ก็จะมีชีวิตอยู่ได้ต้องอาศัยต้นไม้เพื่อให้ออกซิเจนเป็นต้นนะครับ ชีวิตของเราเหมือนกันจะมีชีวิตอยู่ได้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งอื่นๆมากมาย อันแรกที่สุดนะสิ่งแรกที่สุดคือพ่อกับแม่ของเราเนี่ยถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ของเราเนี่ย เราก็เกิดขึ้นมาในโลกนี้ไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็เรียกว่ามีเราต้องอาศัยพ่อแม่เนี่ยถึงมีชีวิตอยู่ถึงมีชีวิตขึ้นมาได้ก็เรียกว่าพ่อกับแม่เนี่ยมี คุณนะมีพระคุณมีประโยชน์ต่อเรานะมีคุณต่อเรานะครับมีคุณนะ นะมีคุณต่อเราเพราะว่าทำให้เรามีชีวิตเกิดขึ้นมานะครับเนี่ย นอกนั้นเนี่ยโดยเฉพาะแม่ก็เลี้ยงดูเราเนี่ยตั้งแต่ว่าเรายังแบเบาะเนี่ย ป้อนนมให้นะครับเช็ดตัวให้นะ เวลาหนาวเหนียวเหนอะหนะอาบน้ำให้นะครับเนี่ย ให้นอนนะครับคอยปัดยุงปัดอะไรให้นะครับคอยห่มผ้าให้เวลาหนาวนะครับเนี่ย พ่อแม่ก็ต้องพึ่งพ่อนะพ่อไปหาอาหารมาให้แม่นะครับเนี่ย แม่เป็นที่พึ่งของเราเนี่ยขณะเดียวแม่ก็ต้องพึ่งพึ่งพ่อนะครับเนี่ยมันต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับ เราอาศัยพึ่งพาแม่ของเราในขณะที่เราเล็กอยู่อาศัยน้ำอาศัยอาหาร อาศัยท่านทำความสะอาดให้ อาศัยท่านพาไปหาหมอได้ให้เวลาเจ็บป่วยให้นอนป้องกัน อันตรายจากยุง จากสัตว์ต่างๆจากอากาศร้อนอากาศหนาวให้เรานะครับเนี่ยพ่อแม่ช่วยเรานะครับ พ่อแม่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยนะเนี่ยพ่อแม่ต้องเหน็ดเหนื่อย พอเราโตขึ้นท่านก็สอนให้เรา นั่ง คลานยืนแล้วก็เดินนะเนี่ย ต่อมาก็หัดพูดนะนะ หัดใส่เสื้อผ้าหัดกินข้าว พ่อแม่ก็สอนเรานะทั้งพ่อทั้งแม่สอนเราถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่เนี่ย เราก็คงไม่เติบโตมาได้ถึงบัดนี้นะครับเกิดไม่มีใครเกิดมาก็อันที่หนึ่งอันที่สองเกิดมาแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงไปทิ้งทำถังขยะเราก็ตายนะครับเนี่ย หรือว่าเราโตถึงขนาดหนึ่งแล้วนะพอเดินได้พออะไรได้เราไปถูกทิ้งอยู่ในป่านะ เราไม่ได้รับการเรียนรู้เรื่องการพูดเรื่องการกินอาหาร เรื่องการนุ่งห่มผ้าเสื้อผ้าให้ถูกต้องเนี่ย เราก็จะคล้ายสัตว์ป่านะก็เคยมีตัวอย่างมาแล้วนะเพราะนั้นนะ เรามีชีวิตที่ดีได้นะอาศัยพ่อแม่นะ เป็นผู้เลี้ยงดูแล้วก็เป็นผู้สั่งสอนอบรมด้วยนะครับ นี่คือว่าเราต้องรู้ว่าท่านทำความดีให้แก่เรา ถ้าเราไม่รู้อันนี้มันอันตรายจริงๆนะครับ พ่อแม่ให้เรามีชีวิตอยู่ได้นะ ต่อมาเมื่อเราโตขึ้นก็มีครูนะสอนให้เรารู้หนังสือรู้วิชาการต่างๆซึ่งมีประโยชน์ต่อเรา สอนเรื่องกริยามารยาทเรื่องการเข้าสังคมนะ ถ้าเราไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งดีแล้วเราไม่รับไว้นะเราก็ไม่ได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะเราก็กลายเป็นคนไม่รู้หนังสือไม่มีมารยาทนะ ทำมาหากินไม่ได้นะครับนะ ทำมาหากินไม่ได้เลี้ยงตัวเองก็ยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นนะพ่อแม่มีพระคุณมีคุณนะนะมีคุณมีประโยชน์นะแล้วก็เป็นพระด้วยเพราะเป็นสิ่งที่ ดีมากนะประเสริฐนะครับ นี่เป็นคุณแล้วก็เป็นพระคุณชั้นพระนะเป็นคุณที่ดีพระแปลว่าดีแปลว่าประเสริฐนะครับ เป็นความดีที่ประเสริฐที่ท่านให้แก่เรา เราต้องระลึกถึง จำไว้นะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าใครทำความดีให้แก่เราเนี่ยมัน พุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยหรือใครๆก็ตามนะพิสูจน์เองได้นะครับ มันมีแต่ความเสื่อมอ่ะเนี่ย เขาทำความดีให้แก่เราเราไม่เอาแต่เขาทำความเลวให้แก่เราเราเอานะครับเนี่ย หรือไม่ตัวเราเองก็เหมือนกันนะ เราไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วนะ นะครับ ความดีเราไม่ทำเราคิดว่าความชั่วเป็นความดีเราทำไปเราก็เดือดร้อนนะครับเพราะนั้นนะมันต้องแยกว่าอะไรคือความดีอะไรคือความชั่ว แล้วก็ใครบ้างที่ทำความดีให้กับเรา <coughs> เราต้องจดจำไว้รับไว้ และทำตอบแทนท่านบ้างไม่ใช่เอาแต่ได้อย่างเดียวนะครับ ท่านก็ต้องพึ่งเราเหมือนกันนะ ท่านทำให้เราแล้วเนี่ยอย่างน้อยเรารับไว้ด้วยความเคารพด้วยความเต็มใจนะด้วยความเคารพเนี่ยนะครับเนี่ย ท่านก็มีความสุขใจแล้วว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ว่า ท่านให้แล้วนะเราเอาท่านให้สิ่งที่ดีแล้วเราก็เอานะเรามีความสุขและท่านก็มีความสุขด้วย นี่คือเราได้ตอบแทนคุณท่านอย่างน้อยที่สุดแล้วนะครับ ตอบแทนตอบแทนด้วยการทำตามที่ท่านสั่งที่ท่านสอนที่ท่านให้นะครับ ท่านสั่งท่านสอนท่านให้เรารับมาด้วยความเคารพด้วยความเต็มใจ รู้ถึงความดีที่ท่านทำให้รู้ซึ้งนะครับ ท่านก็มีความสุขใจแล้วครับนะเนี่ย อาจจะตอบแทนอะไรมากไม่ได้ต้องตอบด้วยนะไม่นั่นนะเราเอาแต่เอานะ เนี่ยถ้าทุกคนเอาแต่เอาเนี่ย มันก็อยู่ไม่ได้นะโลกนี้นะ มันต้องให้ด้วยเนี่ย พ่อแม่ให้เราเนี่ย เราก็ต้องให้ท่านนะนะครับทำให้ท่านสบายอย่างน้อยว่าทำให้ท่านสบายใจด้วยการ รับคำที่รับสิ่งที่ท่านให้มาด้วยความรักใคร่ด้วยความหวังดีนะครับ นะ ตอบแทนอย่างนั้นก็ขอบคุณนะขอบใจนะยกมือไหว้นะนะครับ เนี่ยท่านก็พอใจแล้วนะ การตอบแทนเนี่ยทำให้ทำให้ท่านรู้ว่าเราเนี่ยรู้จักพระคุณของท่านรู้จักว่าท่านทำความดีไว้ให้ รู้จักว่าอันนี้เนี่ย นี่คือความดีนะที่ท่านทำให้เราเราเต็มใจรับนะท่านก็มีความสุขใจแล้วนะ ตักน้ำให้ดื่มเมื่อท่านหิวน้ำนะครับเนี่ยตักข้าวให้กินนะนะครับ นี่ท่านก็พอใจแล้วนะครับ ช่วยเหลือกิจกรรมของท่านนะนะครับ ช่วยเหลือกิจการของท่านบ้างนะครับเนี่ย ก็แล้วแต่นะท่านจะให้ทำอะไรนะเนี่ย ช่วยล้างถ้วยล้างจานช่วยอยู่บ้านช่วยโทรศัพท์ให้อะไรก็แล้วแต่นะ ทำให้ท่านบ้านท่านก็จะมีอะไรว่ามีความสุขบ้างทำให้ท่านมีความสุขบ้างทำให้ท่านได้รับประโยชน์บ้างนะ ท่านได้รับความสุขจากเรานะท่านก็มีกำลังใจที่จะทำให้เรามากขึ้นนะนะครับเนี่ย เรียกว่ามีน้ำจิตน้ำใจให้แก่กันนะครับเนี่ย มีน้ำจิตน้ำใจให้แก่กันเราให้ท่านท่านให้เราเราให้ท่านนะครับเนี่ยมันก็หล่อเลี้ยงน้ำใจกันไว้นะครับ มันก็ทำให้ชีวิตเราก็ก้าวหน้าชีวิตท่านก็ก้าวหน้านะ พ่อแม่มีความสุขใจลูกมีความสุขใจใช่ไหมนะครับ พ่อแม่มีความสุขใจเพราะลูกเนี่ย รู้ถึงคุณที่ท่านทำให้ และก็ตอบแทนคุณท่านตามโอกาสนะท่านมีความสุขใจแล้วก็ ยินดีที่จะให้เรามากขึ้นอีกนะครับเราได้สิ่งดีๆแล้วก็มีความสุขมีความเจริญมากขึ้นอีกนะครับเนี่ย มันก็ทำให้สังคม ทำให้ครอบครัวนะมีความผาสุกนะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าท่านมีพระคุณต่อเราเนี่ยเราไม่เคยคิดตอบแทนแล้วเนี่ย เราจะไปเห็นคนอื่นว่ามีพระคุณต่อเรานี่มันเป็นเรื่องยากเป็นไปไม่ได้นะครับ เนี่ยมีแต่ความ มีแต่ความเสื่อมความฉิบหายนะครับเนี่ย ขอพูดเลยนะมีแต่ความเสื่อมและความฉิบหายถ้าไม่รู้จักว่า ใครบ้างที่ทำความดีให้แก่เราคือไม่รู้จักว่าอะไรเป็นความดีและใครบ้างที่ทำความดีให้แก่เรานะครับ แล้วก็ไม่ตอบแทนนะครับเนี่ยมีแต่ความเสื่อมความฉิบหายนะ คนคนหนึ่งนะเนี่ยเขาทำความดีให้เราไม่เอานะพระเจ้าบอกเลยคนนี้มีแต่ความเสื่อมเขาไม่ทำให้อีกเนี่ย ใครทำความชั่วให้เราเนี่ยชวนเราไปกินเหล้าชวนเราไปเที่ยวชวนเราไปเสเพลเนี่ยเราเอาเนี่ย เราก็เสื่อม เราไปคบคนพวกนี้นะ เราก็เสื่อม เราตอบแทนคนพวกนี้ด้วยการให้เงินเขาช่วยชวนเขาไปเที่ยวไปเสพไปดื่มบ้าง เนี่ยก็เรียกว่าคบคนชั่วเป็นมิตรนะครับเนี่ย ทีนี้นะ นี่มีแต่ความเสื่อมแน่นอนทีนี้มีประเด็นหนึ่งเราบอกว่าพ่อแม่แค่ว่า เป็นกินอยู่ด้วยกันเพราะว่า ต้องการความสนุกสนานแล้วเกิดเรามาเราก็ไม่ได้มีพระคุณต่อเราก็ อันนั้นก็เรื่องของท่านนะครับแต่ท่านก็ให้ชีวิตเราเกิดมานะครับ เนี่ยต้องคิดถึงข้อนี้ เนี่ย ท่านให้ชีวิตเรามาท่านเลี้ยงดูเรามานะครับ เนี่ย ที่ท่านไม่ดีก็ช่างท่านเถิดนะครับเป็นเรื่องของท่านนะครับ เนี่ยเรามีหน้าที่ทำความดีนะครับ ท่านให้สิ่งดีๆให้เรามาท่านปรารถนาดีต่อเรานะครับเราก็ ใช้ชีวิตของเราเนี่ยเนี่ยทำความดีต่อไปตามที่ท่านปรารถนานะครับ ทำความดีต่อไปนะครับ อะไรที่พ่อแม่ทำไม่ได้เราก็ทำให้ได้ก็แล้วกันนะครับ จะให้พ่อแม่ดีไปทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไม่ได้นะครับ เนี่ยพ่อแม่เป็นแค่ปุถุชนนะครับ เนี่ย พ่อแม่เป็นแค่ปุถุชนก็มีหลงผิดบ้างหลงถูกบ้างนะครับเราก็ต้องเข้าใจจุดนั้นเลยให้อภัยนะช่างมันนะครับ อย่าไปถือสาอะไรนะครับ เราก็ต้องพยายามทำให้ดีกว่าท่านแหละครับนั่นนะนะครับจุดนั้นนะครับ เราต้องพยายามทำให้ดีกว่าท่านนะครับ เราเห็นไม่ดีแล้วเราก็เออรู้จักว่าแก้ไขให้มันดีนะ ท่านแก้ไม่ได้แล้วก็เรามาแก้ที่ตัวเรานะครับ เนี่ย ท่านทำความดีไว้แล้วเราก็ต้องดำรงรักษาให้ต่อไปนะครับเราก็มาทำต่อนะครับทำตอบทำแทนนะครับ ท่านทำความดีให้กับเราเราก็มาทำต่อไปนะครับเนี่ย นะครับท่านทำความดีไว้ได้วันหนึ่งเราก็ทำแทนท่านนะ เมื่อเราเป็นพ่อแม่เราก็เป็นพ่อแม่ที่ดีนะนะครับ นี่ นะครับอะไรที่ดีๆที่พ่อแม่เคยทำเราก็ทำต่อไปนะครับเนี่ยทำแทนท่าน อะไรที่ท่านยังทำไม่ได้เราก็ทำต่อทำไม่ได้นะครับเนี่ยเป็นพ่อแม่รุ่นต่อไปที่ดีขึ้นนะครับ อย่าให้มันเหมือนเดิมหรืออย่าให้มันแย่กว่าเดิมนะครับ ถ้ามันเป็นถ้าว่ามันแย่กว่าเดิมก็เรียกว่าอาอาวชาติบุตรนะบุตรที่โดยโดยคุณธรรมโดยอะไรแล้วมันแย่กว่าพ่อแม่นะครับ ถ้าว่าเสมอกับพ่อแม่นะมีคุณความดีมีความชั่วอะไรเสมอกับพ่อแม่เรียกว่าอนุชาติบุตรนะครับ ถ้าเรารู้อะไรไม่ดีแล้วก็เราก็อย่าไปทำอะไรที่เราก็ทำให้ดีขึ้นนะครับ อะไรที่ดีแล้วเราก็ทำให้ดีขึ้นอีกนะครับเราก็เป็นอภิชาตินะครับ อภิชาติบุตรนะครับบุตรที่ประเสริฐยิ่งกว่าพ่อแม่นะครับเนี่ย เราต่อไปรุ่นลูกเรามันก็จะน่า มันจะเป็นอย่างเราอีกนะครับเนี่ยถ้าเราอกตัญญูตอนนี้ลูกเราก็เหมือนกันนะครับเรา ส่งนิสัยนี้ให้ลูกนะครับเนี่ย เราเป็นอภิชาติบุตรลูกเกิดมาก็จะดีกว่าเรานะครับเนี่ย เรารู้จักตอบแทนพระคุณของพ่อแม่โดยเฉพาะท่าน ท่านเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยท่านมีความทุกข์เนี่ยเราช่วยเหลือท่านนะครับเนี่ย ท่านก็มีความสุขใจเรามีลูกลูกก็จะเป็นอย่างที่เราเคยทำนะครับเนี่ย ก็นะเนี่ยเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนะนะครับพุทธเจ้าตรัสไว้นะ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูคือรู้คุณท่าน กตเวทีคือตอบแทนคุณท่านนะตอบหรือแทนนะเป็นเครื่องหมายของคนดีนะ เราจะดูว่าใครดีใครชั่วเนี่ยก็ดูตรงนี้แหละเนี่ยดูว่า รู้จักอะไรดีอะไรชั่วหรือเปล่า รู้จักว่าใครทำให้เราหรือเปล่า เรารู้จักตอบแทนหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนสินค้าต่างๆก็มีเครื่องหมายมีสัญลักษณ์มีตรานะนะครับคนดีก็มีตราของคนดีคนชั่วก็มีตราของคนชั่วเหมือนกันนะ ตราของคนดีคือรู้จักความกตัญญู รู้จักความกตเวทีนะครับ ก็ขอฝากไว้